ถึงนรเชษฐ์ผู้เป็นที่รักของอาอาและเพื่อนๆ อาจำไม่ได้ว่ารู้จักกับนรเชษฐ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ จำได้แต่เพียงว่ามีความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกัน และความประทับใจก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป นรเชษฐ์นำทีมงานคัดกรองสินค้าพลังบุญ ตระเวนขึ้นเหนือลงใต้ ขึ้นเขาลงห้วย เรียกว่าไปกันทั่วทีปเลยทีเดียว ครั้งใดที่เรามีภารกิจต้องลงพื้นที่ดูงานต่างจังหวัด ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล คนแรกที่พวกเราจะเรียกใช้บริการคือนรเชษฐ์ เป็นเพราะนรเชษฐ์ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน กล่าวได้ว่าเป็นมากกว่าคนขับรถธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ทุกครั้งที่ไปด้วยกัน นรเชษฐ์จะพาพวกเราไปถึงเป้าหมายอย่างสนุกสนานและปลอดภัย ตลอดการเดินทางจะดูแลพวกป้าป้าอาอาอย่างยอดเยี่ยม เรามักจะได้ยินเสียงนรเชษฐ์ถามด้วยความห่วงใย อาอาต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกผมนะครับ สักประเดี๋ยวก็ถามอีก อาอาจะเข้าห้องน้ำบอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ อาอาอยากดูหนังฟังเพลงก็บอกนะครับ นรเชษฐ์ดูแลพวกเราแทบทุกเรื่อง รวมไปถึงเรื่องปากท้อง มีอยู่คราวหนึ่งที่พวกเราชาวพลังบุญทีมใหญ่ขึ้นเหนือไปด้วยกัน นรเชษฐ์มาพร้อมข้อเสนอที่ฟังดูน่าตื่นเต้นสำหรับเราที่ไม่ค่อยได้ไปตระเวนภายนอกกัน อาอาเที่ยวนี้ผมจะพาไปกินข้าวเช้าที่วัดเฮ่งเจีย เป็นทางผ่านพอดีครับ เขาเปิดเป็นโรงบุญ อาหารหลากหลายครับ อาต้องประทับใจแน่ๆ แล้วนรเชษฐ์ก็พาพวกเราไปถึงวัดเฮ่งเจีย และเป็นที่ประทับใจของพวกเราทุกคนจริงดังว่า เพราะพวกเราเป็นนักมังสวิรัติเหมือนกัน ระหว่างทางถ้าผ่านร้านมังสวิรัตินรเชษฐ์ก็มักจะแนะนำพวกเราเสมอ อาอาถ้าผ่านมาที่ลำปางอาต้องแวะร้านนี้นะ อาหารราคาไม่แพงบริการดี อาอำเภอนี้ชุมชนที่เขากินเจกันทั้งชุมชนเลย วันหลังเราแวะกันนะครับ เป็นเสียงนรเชษฐ์ที่ยังประทับอยู่ในความทรงจำ หลายคนอาจไม่รู้มาก่อนว่า นรเชษฐ์เป็นฟันเฟืองสำคัญตัวหนึ่ง ที่ทำให้งานกสิกรรมไร้สารพิษที่พลังบุญเพียรพยายามส่งเสริมมาตลอด ในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาสำเร็จไปด้วยดี บางครั้งของการลงพื้นที่ หนทางไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคาดคิด มันยากลำบากเกินความคาดหมาย แต่ในความเป็นมืออาชีพของนรเชษฐ์ใจบริการที่เกินร้อย เราไม่เคยได้ยินเสียงบ่นของนรเชษฐ์ มีแต่จะแก้ปัญหา ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆไปได้ครับอา แล้วนรเชษฐ์ก็พาเราขึ้นดอยไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยทุกครั้งไม่มีพลาด ถ้าจะพูดว่านรเชษฐ์เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานคัดกรองพลังบุญ ก็คงจะไม่ผิดเพี้ยน เพราะบ่อยครั้งที่เราไปถึงจุดหมายแล้ว จบงานของนรเชษฐ์ แต่พวกเราก็มักต้องต่อรถปิกอัพไปยังไร่ของเกษตรกรบนดอยสูง นรเชษฐ์ก็มักติดรถไปสังเกตการณ์กับเราด้วยเสมอ
ความดีเป็นสิ่งไม่ควรทอดทิ้ง
นรเชษฐ์รำลึกถึงบุญคุณของชาวอโศกตลอดเวลา และมักพูดกับอาจารย์รันเสมอว่า ถ้ามีอะไรให้ผมรับใช้เป็นพิเศษก็บอกได้นะครับ ฟรีครับ ผมอยากทำให้วัดครับอา ผมปวารณารถพร้อมคนขับครับผมคุณอา
ทำดีกันเถิดเกิด
แม้ไม่ได้พาตัวเองเข้ามาอยู่ในแวดวงชาวเราอย่างเต็มตัว แต่นรเชษฐ์ก็เป็นชาวอโศก ผ่านการกระทำอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เราต่างรับรู้ถึงความเสียสละ ความมีน้ำใจ ความเกื้อกูลของนรเชษฐ์ต่อมวลหมู่มิตรชาวอโศก นรเชษฐ์ทำให้ระลึกถึงคำกล่าวที่ว่า ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน นรเชษฐ์เป็นผลผลิตที่ควรแก่ความภาคภูมิใจมากๆ ของสัมมาสิกขาสันติอโศก เป็นผลผลิตที่หาได้ยากยิ่งในสังคมยุคนี้ เป็นผลผลิตที่พวกเราควรเอาแบบอย่าง ท้ายสุดต้องกราบขอบพระคุณพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ ผู้นำทางจิตวิญญาณชาวอโศก ที่ได้บ่มเพาะปัญญาให้ลูกๆชาวอโศก ได้มารับใช้สังคมร่วมกัน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิต ด้วยความอาลัยยิ่ง ทีมงานพลังบุญ
ตามหาความดี